ความชอบธรรม
ไปที่คุณอมรัตน์โชติอ่าคุณอมรัตน์ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรัตน์ฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสรยุทธคุณไบรท์แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยค่ะ
อ่ะสบายดีไหมฮะวันนี้ฮะ
ค่ะ สบายดีเพิ่งตื่นค่ะ
ไม่ไม่มีความโกรธเกรี้ยวอยู่ในจิตใจไหมโพสต์รัวๆหลายๆวันแล้วเนี่ย
อ๋อเขียนไปแล้วก็หายค่ะ
ฮะ
<laughs>
เอาถามจริงๆนะ
เขียนไปแล้วก็หายค่ะ
ถามจริงๆสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยในมุมของก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ เรื่องเรื่องจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ก็อ่าพยายามอย่างถึงที่สุดนะคะ
อืม
รวมทั้งทีมทีมเจรจาด้วยนะคะ ก็พยายามที่สุดที่จะรักษาบรรยากาศ
อืม อืม
ของเอ่อพี่ที่พยายามรักษาบรรยากาศ แล้วก็พยายามให้ความหวังของ voter ที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
ฝั่งประชาธิปไตยนะคะ รวมกันแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงนะคะ
อืมอืม
อ่าชัดเจนที่สุดนะคะ ถ้าเกิดการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยประชาชนคาดหวังอะไร คาดหวังจะได้พลิกขั้วรัฐบาลได้เปลี่ยนข้าง
อืม ครับ
นะคะ หลังจากที่อยู่กับอ่าสภาพเดิมๆมา เก้า ปี
อืม
นะคะ อันนี้คือความหวังสูงสุดของประชาชนก็
อืม
เราอยู่ในฐานะที่โอเคก้าวไกลยังไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลได้สำเร็จ
อืม
เราก็โยนไม้ต่อไปให้พรรคอันดับสองนะคะคือพรรคเพื่อไทย
อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็รอค่ะนะคะ รอสัญญาณจากเพื่อไทยนะคะในการนัดหารือกัน
อืม
ซึ่งจะมีการขึ้นในสายวันนี้ค่ะ
เอาตกลงมีสายวันนี้เหรอฮะ
ว่า อ่าตกลงทราบว่าเป็นเป็นสายสายวันนี้นะคะเอ่อเป็นการคุยกันภายในไม่อ่าคุยกันไม่ใช่พรรคร่วมแปดพรรคแต่จะเป็นการคุยกันภายในระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลค่ะ ก่อนที่จะมีการประชุมสสในช่วงบ่ายวันนี้
อ๋อ คือประชุมสสของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยบ่ายวันนี้ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องคุยกับ พรรคเพื่อไทยก่อนในช่วงสายวันนี้ได้ข่าวอย่างนั้นถูกไหม
เออค่ะ ก็มีการนัดเจรจากันนะคะสองพรรคนะคะ
อืม อืมอืม
ในช่วงสายวันนี้ค่ะทราบทราบมาแบบนี้ค่ะ
ครับเอาได้ทราบมาแบบนี้ผมเชื่อคุณอมรัตน์นะ
ค่ะ
ทราบจากคุณอาเชื่อได้ค่ะ ทราบจากคุณต๋อมชัยธวัฒน์ค่ะ คุณต๋อมบอกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนนี้โทรคุยกันก็บอกว่าจะมีการคุยกันเป็นการภายในก่อนระหว่างอ่าสองพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลนะคะ
อ๋อ อืมอืม
ดูทีท่าค่ะ
ครับครับทีนี้ผมถามตรงๆนะ เรื่องดีลลับ ที่ก้าวไกล จริงหรือเปล่าอ่ะที่เขาลือกันว่าคุณธนาธรบินไปเจรจาคุณทักษิณนะ ให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาล เอาประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนารวมกันเข้ามากับพรรคเล็ก ได้เกินครึ่งของสสแล้วล่ะ แต่เงื่อนไขคือไม่เอาพรรคสองลุงพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ ก้าวไกลเนี่ยยอมเป็นฝ่ายค้านแต่จะโหวตให้ จะทำให้ไม่ต้องอาศัยเสียงสวเลยเพราะรวมกันแล้วเนี่ยสี่ร้อยกว่าแต่ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับสองลุงเนี่ย
ค่ะ
จริงไหมเอาถามตรงๆเลย
เอ่อคุณธนาธรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคก้าวไกลนะคะ
อืม
อันนี้ก็ไม่สามารถจะไปตอบแทนคุณธนาธรได้จริงๆค่ะ อันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะคะ
อืม
ก็ไม่ไม่ได้เคยเข้ามาประชุมสสไม่ได้เคยเข้ามาประชุมกรรมการบริหารร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณธนาธรก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่อยากอาจจะอยากเห็นอะไรอยากจะอะไร
ฮะ อืม
หรือยังไงก็เป็นเรื่องของคุณธนาธรค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เจอกันมาเป็นจะเป็นเดือนแล้วอะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้รับรู้คุณธนาธรจะเจอไม่เจอคุยไม่คุยมีอะไรยังไงเนี่ยแต่ไม่เกี่ยวกับก้าวไกลถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คุณธนาธรไม่ได้มีตำแหน่งแห่งที่อะไรในพรรคก้าวไกลนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ท่านี้
อันนี้ก็ยืนยันได้ด้วยความสัตย์จริงว่ามันก็ไม่ได้ นอกจากคุยกันส่วนตัวหรือว่าอะไรเนี่ยก็มีบ้างนะคะยอมรับแต่ว่าเอ่อไม่เคยมานั่งอยู่ในวงสนทนาหรือว่าวงประชุมค่ะ
อืม อืมอันนี้หมายถึงก้าวไกลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วแล้วแล้วสูตรนี้มันออกมาสักอาทิตย์ที่สองแล้วนะเนี่ยผ่านมาสองอาทิตย์แล้ว สูตรไอ้ที่ว่านี้เนี่ยเดียวไม่เดียวไม่รู้แต่ว่า มันเป็นไปได้ไหมอ่ะ
เอ่อ <laughs> อาถามความเห็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันมีการพยายามนะคะที่จะบดขยี้พรรคก้าวไกลนะคะ
อืม
ให้ นอกจากจะให้ตั้งประธานสภาไม่สำเร็จจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเป็นการสมคบคิดกันระหว่างขั้วอำนาจเดิมแล้วก็ผู้ที่เสียผลประโยชน์จากการที่ก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายทุน
อืม อืม
นะคะกองทัพนะคะ
อืมอืม
ทุนผูกขาดหลายๆกลุ่มนะคะที่จะเสียผลประโยชน์นะคะรวมทั้งขั้วอำนาจเดิมทั้งหลายก็มีการพยายามบดขยี้พรรคก้าวไกลทุกวิถีทางนะคะรวมทั้งในรอบหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะให้
อืม อืม อืม
มีพรรคแบบนี้นะคะอยู่ในพื้นที่การเมืองนะคะอันนี้ก็ต้องยอมรับ
อืม อืม
ในส่วนตัวนะคะพรรคก็ยืนยันจุดเดิมจุดยืนเดิมที่เราพูดมาตั้งแต่ก่อน ก่อนเลือกตั้งช่วงหาเสียงว่ามีเราไม่มีลุงนะคะแล้วก็ทุกพรรค
อืม อืม ครับ
พรรคอื่นเขาก็มีพูดกันนะคะ
อืม
มีเราไม่มีลุงอันนี้เราก็ยืนยันนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเราแต่จะเลี่ยงบาลีนะคะไม่แต่จะมีลุงโดยเลี่ยงบาลีแบบที่ว่าไม่มีลุงก็จริงนะคะแต่มีพี่ของลุงมีน้องของลุงมีเครือญาติของลุงมีองคาพยพของลุงอยู่รวมอยู่ด้วยแล้วมีอะไรการันตีค่ะว่า
อืม
เอ่อต่อไปนะคะจะไม่มีการปรับคอรอมอแล้วก็ดึงพรรคลุงมาร่วมอันนั้นข้อแรกนะคะ
อืม
มีอะไรมาการันตีคะเพราะว่าเรื่องประธานสภาก็มีการเบี้ยวนัดกันไปแล้วนะคะ
อืม อืม อืม
นะอ่าความน่าเชื่อถือมีหรือเปล่านะคะแล้วมีอะไรการันตีว่า
อืม อืม
เอ่อพวกเอ่อสสที่สลับขั้วไปแบบตามสภาพภูมิอากาศเนี่ย
อืม
เอ่อจะไม่ คือมันเชื่อถืออะไรไม่ได้แล้วนะคะ มันไม่มีอะไรการันตีว่าจะไม่มีการเอาพรรคลุงมาร่วมภายหลัง
อืม
นะแล้วองคาพยพของลุงที่สำคัญที่สุดน่ะ มากกว่านั้นนะ
อืม อืม
มากกว่าพิธาเป็นนายกมากกว่าอะไรทั้งปวงเลย เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อที่ทำร่วมกัน แปดพรรคค่ะ
อืม
คุณสรยุทธ์นะคะ
อืม ครับ